สวัสดีครับทุกคน เนื่องจากว่าช่องของเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการแนะนำ mod ในเกม State of Decay ใช่ไหมครับ ประมาณ 3-4 คลิปแล้วเนี่ย มันก็มีคำถามสอบถามเข้ามานะครับ ถึงเรื่องที่ว่ามันมี mod ตัวไหนบ้าง ที่จะเป็นการเปลี่ยนหน้าตาตัวละคร หรือ body ตัวละครเนี่ย ให้มันดูดีขึ้นนะครับ นี่คือคำถามนะคำตอบคือเรื่องหน้าตาตัวละคร และก็ body ตัวละครเนี่ย ไม่มี modder คนไหนทำมาเลยครับ เพราะงั้นแล้วใส่เจียเสียใจด้วยนะครับ มันไม่ได้มีแบบว่าหลากหลาย เหมือนกับเกมอื่นอย่างเช่น Fallout หรือไม่ก็ทางฝั่ง The Elder Scrolls นะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยผมก็มีมาแนะนำบ้าง เป็น mod ที่จะเป็นการตกแต่ง body ตัวละครแค่บางส่วนนะครับ ซึ่งตัวผมก็ใช้งานเป็นประจำเหมือนกัน แล้วก็เห็นว่า เออ มันก็สวยดีนะ งานมันก็ดีด้วย ไป ไม่เสียเวลาแล้ว ไปดูกัน mod ตัวที่ 1 มีชื่อว่า Ellie Tattoo The Last of Us 2 นะครับ สำหรับลายสักนี้ผมว่าน่าจะเป็นที่คุ้นตามากๆเลยเนาะ ซึ่งเจ้าของก็คือน้องเอลลี่ในเกม The Last of Us นะครับ มันสามารถใช้งานได้กับตัวละครเพศหญิงทุกคนในเกมนะครับ ถ้าใครคนไหนนะครับสนใจสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ mod ที่ 2 มีชื่อว่า Death Eater Tattoo นะครับ ลายสักนี่คือผมว่าน่าจะคุ้นตากันแบบโคตรๆเลยมั้ง เนื่องจากว่ามันคือลายสักตรามารของผู้เสพความตายจากเรื่อง Harry Potter นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ตัวละครทุกตัวเนี่ยมีรอยสักนี้หรือเปล่า หรือจะมาแค่ผู้ชาย หรือผู้หญิงอย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน ไปดูในเว็บได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิม แล้วก็นั่นแหละครับ นี่คือทั้งหมดแล้วที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตกแต่งตัวละครนะครับ แค่บางส่วนของร่างกายเท่านั้น ส่วนเรื่องของการเปลี่ยน body และก็การเปลี่ยนหน้าตาให้ดูดีขึ้นเนี่ย ณ ปัจจุบันนะครับมันไม่มี ถ้าใครเก่งเรื่องของการ port หน้าตาตัวละคร หรือไม่ก็เป็นการปั้นโมเดลขึ้นมาเนี่ย ลองดูนะครับ ไม่ได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนแรกก็ได้ที่เป็นคนบุกเบิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางผมขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคย เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ